เช็ค พม.เยียวยาประจำวัน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประจำวันที่ 14 สิงหาคม
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลยอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ข่าว 3TV Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของพม.เยียวยาประจำวันนะครับผม ก็ ยังไงก็สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพม.หรือกระทรวงการคลังขออภัยครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ หรือที่เรียกกันว่าพม.นะครับ ก็ได้ ไปเยียวยาพ่อแม่พี่น้องตามจังหวัดหลาย ๆ ที่เลยเนาะจริงๆพม.เขามีหลาย หลายจังหวัดเลยนะครับผมใครที่ประสบปัญหาหรืออะไรเนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่พม.จังหวัดตรงนั้นได้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาให้ดู เกี่ยวกับผลงานของพม.ที่ไปเยียวยากันนะครับผมประจำวันนะครับผมก็จะมีแบบนี้ทุกวันนะครับใครที่เดือดร้อน นะครับผมประสบปัญหา ต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่จากโควิดเนี่ยตกงานว่างงานผู้พิการทำอะไรเองไม่ได้นะครับ คือทำอะไรไม่ได้ที่ได้รับผลกระทบอะครับกับการใช้ชีวิตนะครับพม.ก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับตรงนี้มอบเงินขอไปครับมอบเงินหรือสิ่งของอุปกรณ์เครื่องใช้ให้นะครับ ถ้าเป็นจำนวนเงินจะไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ 2,000-3,000 บาทประมาณนี้นะครับผม จริงๆวันนี้ผมก็ได้อ่านคร่าวๆแล้วก็มีคนได้รับเงินช่วยเหลือคนละ 1,000 บาทหลายท่านเลยนะครับบางท่านก็ได้รับอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูสำหรับวันนี้กันนะครับผม ก็พม.เชียงรายนะครับผมในวันนี้ ช่วยจ่ายเงินเยียวยาคนพิการนะครับได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับผมเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับผมจังหวัดเชียงรายนะครับผม ก็ยินดีด้วยครับผม แล้วก็อยู่กันที่เชียงรายต่อนะครับก็มอบเงิน 1,000 บาทเช่นเดิมครับเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับผม ตรงนี้ผมย้ำตลอดเลยนะครับผมว่าใครที่เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนจริงๆติดต่อพม.ไปได้เลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับที่ผมเอาข่าวสารไปแชร์เนี่ย Facebook กระฉูดเลยครับ inbox ข้อความแจ้งเตือนเต็มไปหมดเลยครับ นะครับผมก็ไล่ตอบเกือบทุกคนเลยเนาะพม.เนี่ยเป็นกระทรวง หน่วยงานที่ดีมากๆนะครับ ย้ำอีกเช่นเคยใครเดือดร้อนจริงๆไปติดต่อได้เลยครับผมเขาให้จริงๆแต่นะครับแต่เงื่อนไข นะครับเขาตรวจสอบจริงๆนะครับว่าคุณเดือดร้อนจริงหรือเปล่าถ้าเดือดร้อนไม่จริงเนี่ยเขาไม่เยียวยาให้นะครับไม่แจกตรงนี้ให้นะครับทั้งสิ่งของอุปกรณ์เครื่องใช้ทั้งเงินนะครับเขามีการตรวจสอบนะครับผม นะครับก็อย่าลืมนะครับอย่า คิดเล่นตุกติกกับพม.นะครับผมไปกันต่อครับ ก็พม.สุรินทร์นะครับช่วยเหลือแล้วนะครับผม ก็เป็นมอบหมายให้สำนักงานสงเคราะห์ลงพื้นที่มอบเป็นอัน นี้มอบเป็นสิ่งของนะครับมอบเป็นนมผงนะครับช่วยเหลือผู้ประสบทางปัญหาทางสังคมนะทางผู้ประสบปัญหาทางสังคมเนี่ย ในพื้นที่นะครับพม.ก็ช่วยเหลือด้วยนะครับ ก็คืออย่างเช่นเป็นหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมู่บ้านเขาก็ลงเยียวยาช่วยเหลือนะครับตรงนี้ก็เยียวยาเป็นเงินจำนวน 2,000 บาทนะครับกับครอบครัวยากจนตกงานได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับผมพม.เข้าช่วยเหลือแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยเหลือผู้พิการนะครับจากลำปางนะครับเป็นไร้ญาติไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับผมก็ เป็นผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะครับกรณีฉุกเฉินนะครับเขาก็พม.ได้เยียวยาไป 2,000 บาทนะครับผมได้ช่วยเหลือไปนะครับผม ตรงนี้บ้านไฟไหม้นะครับผมผู้สูงอายุไฟไหม้บ้านนะครับพม.ช่วยเหลือแล้ว อันนี้เยียวยาเป็นเงินจำนวน 2,000 บาทนะครับ ก็ยินดีด้วยครับ ครอบครัวยากจนตกงานได้รับผลกระทบโควิดนะครับเยียวยาเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท โอ้ วันนี้นี่พม.เยียวยาเป็นจำนวนเงินถือว่าเป็นหลายรายมากเลยนะครับ จากเมื่อวานนี่เยียวยาเป็นสิ่งของกับอุปกรณ์เครื่องใช้จะเยอะนะครับ สำหรับวันนี้เยียวยาเป็นจำนวนเงินเยอะมากนะครับ 1,000 ถึง 2,000 บาท นะครับ ตายายเลี้ยงดูบุตรหลานบิดามารดาแยกทางกัน อันนี้ก็ พิจารณาให้ความช่วยเหลือเด็กและครอบครัวในคณะอนุกรม กรรมการบริหารกองทุนคุ้มครองเด็กนะครับตรงนี้ก็เยียวยาช่วยเหลือในการมอบโครงการให้ทั้งเด็กและ ให้ตาและยายแล้วก็ เลี้ยงดูบุตรหลานเนาะตรงนี้ ถือว่าโชคดีนะครับพม.นนทบุรีช่วยเหลือแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ช่วยเหลือน่าจะ เยียวยาเป็นสิ่งของนะครับผม เจ้าหน้าที่นะครับกองสวัสดิการเทศบาล นะครับผมลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือนะครับ นามสมมุติแล้วกันเนาะผมขอไม่เอ่ยชื่อเนาะ อ๋อเขามีระบุอยู่นายสมภพเนาะนามสมมุตินะครับจังหวัดนนท์นะ ประสบปัญหาถูกเพลิงไหม้ที่อาศัยเสียหายทั้งหลังจึงอาศัยญาติเป็นชั่วคราวนะครับ ก็พม.ได้มอบถุงยังชีพให้เนาะตรงนี้เยียวยาเป็น สิ่งของนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ อันนี้ก็ช่วยเหลือแล้วนะครับ อะไรอะ ประสบปัญหาไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับเนาะ ก็เนื่องจากพ้นโทษมานะครับเขาเพิ่งพ้นโทษมาเนาะ ไม่อยากเป็นคนเล่ร่อนนะครับ ก็พม.เข้าช่วยเหลือเยียวยาแหมดีมากๆเลยนะครับ ช่วยเหลือ หลาย <coughs> หลายเคสเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นภาพประกอบคร่าวๆสำหรับเช้านี้นะครับผมพม.นะครับ ช่วยเหลือ นะครับพม.เขาลงช่วยเหลือทุกวันเลยเนาะ นะครับตรงนี้ก็เป็นของวันที่13สิงหาคมนะครับแต่ว่าผมทำคลิปวิดีโอไว้เนาะก็จะลงเป็นตอนเช้าวันที่14นะครับผมไม่ต้องแปลกใจ นะครับ อันนี้หญิงสูงอายุอาศัยอยู่ลำพังประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ลดลงนะครับพม.ก็ช่วยเยียวยาในส่วนนี้ไป นะครับ ประชาสัมพันธ์ผู้นำพื้นที่ตำบล วังทรายพูนนะครับผม ตรงนี้ลงพื้นที่นะครับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับอันนี้มอบเป็นสิ่งของให้นะครับ ก็มีหลายจังหวัดเลยนะครับ เรามาดูภาพประมวลผลกันนะครับ นี่นะครับ มีโรคประจำตัวด้วยนะครับอาชีพรับจ้างทั่วไปเลี้ยงดูหลาน3คนขาดทุนการศึกษานะครับพม.ได้ช่วยเยียวยานะครับ แต่ไม่ได้ระบุเอาไว้เนาะรูปแบบเยียวยาเป็นยังไงแต่ก็อย่างที่บอกไปครับเยียวยาเป็นของทั้ง เงินนะครับผมแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้นะครับ ไม่เกิน 3,000 บาทนะครับเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะครับอันนี้ ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโควิดเลี้ยงลูก1คนกองทุนคุ้มครองเด็ก ช่วยทุนประกอบอาชีพนะครับเล่ขายไอศครีมทุนการศึกษาอ๋อเขามอบทุนการศึกษานะครับ1คนให้ลูกเขาเนาะ เป็นจำนวน 7,000 บาทโอ้สูงเลยทีเดียวอันนี้ถือว่าเลยกำหนดนะเนี่ย จริงๆที่กำหนดเอาไว้ไม่เกิน 3,000 นะครับแต่อันนี้เป็น เรื่องของทุนการศึกษานะครับไม่เกี่ยวกันเนาะก็ไม่เกี่ยวกับที่เยียวยาเกินนะครับถือว่าโชคดีแล้วกันเด็กคนนี้ นะครับ ก็โอเคครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเกี่ยวกับพม.นะครับช่วยเหลือเยียวยาประจำวันนะครับ วันที่14สิงหาคมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับย้ำอีกเช่นเดิมใครที่มีปัญหาเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงๆจากโควิดหรือมีปัญหาทางสังคมมีปัญหาการใช้ชีวิตการอยู่นะครับมีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องนะครับติดต่อพม.เข้าไปได้เลยนะครับพม.ก็ จะตรวจสอบนะครับว่าท่านเดือดร้อนจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าเดือดร้อนไม่จริงเขาก็ไม่ผ่านเรื่องนะครับท่านก็จะไม่ได้รับสิ่งของหรือเงินนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอเช้านี้ก็ขอบคุณที่รับฟังครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมีข่าวพม.มาทุกๆวันครับไม่ต้องห่วงนะครับให้พ่อแม่พี่น้องมาได้รับฟังรับชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ
ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว 3 ทีวีมีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว 3 ทีวีเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว 3 ทีวีต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว 3 ทีวีอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว 3 ทีวีอยากบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดีณปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้พอมาทำอะไรได้พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทางข่าว 3 ทีวีก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับเพราะว่าข่าว 3 ทีวีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับข่าว 3 ทีวีก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งข่าว 3 ทีวีก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับวันนี้ข่าว 3 ทีวีมากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม